อ่ะก็สวัสดีนะครับผมนะคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง บินเลยนะครับผมนะหรือว่าช่องจานเดฟนั่นเองนะครับนะทุกคนนะวันนี้นะครับเอาทุนไปที่สามร้อยสามบาทนะครับทุกคนนะ มาพร้อมกับอ่าเป็นเขาไพ่วันนี้คือสามตัดสองตัดหนึ่งนะครับแต่ว่าเราจะยังลงไปที่ player อยู่นะครับนะทุกคนนะเดี๋ยวเรามาดูกันว่า player หกแต้มครับทุกคนครับว่าไงครับผมครับสวยๆเป้า อ่ะเรียบร้อยนะทุกคนนะครับไม้แรกนะครับตามที่ เคยพานำเล่นเลยนะครับนะทุกคนนะ ใครๆหลายๆคนนะครับที่ยังไม่เคยเข้ากลุ่มของจานเดฟนะครับแล้วตอนนี้นะครับเรามี วี สอง แล้วนะทุกคนนะเพราะว่าตอนนี้คือ วี หนึ่ง ของเราโดนแจ้งเตือนมานะครับผมนะมีคนรายงานนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยสำหรับคลิปนี้เนี่ยจะมาเล่นด้วยแล้วก็จะมาบอกว่า ให้ทุกคนเนี่ยติดตาม Facebook ด้านล่างนะครับลิงก์ด้านล่างให้ให้จานด้วยนะครับผมนะเพื่อเป็นเขาเรียกว่าจะได้ไม่พลาดนะครับคลิปดีๆหรือว่าการนำเล่นดีๆนะครับผมนะทุกเวลาบ่ายสามโมงนะครับผมนะโอเคเดี๋ยวมาดูไม้สองกันนะครับเราจะจัดไปที่ Banker นะครับผมนะเหมือนที่ผมบอกเลยนะครับผมว่า สามตัดมาเนี่ยทุกคนนะสามตัดสองตัดหนึ่งมานะครับผมนะให้เราไปตามที่อะไรนี่เห็นไหมครับผมนะป๊อกเก้ามาเลยทันทีนะครับดูให้ดีๆนะครับผมนะ สามตัดสองตัดหนึ่งแล้วก็ อย่าเพิ่งไปตัดเป็นปิงปองนะครับผมนะอย่าเพิ่งไปตัดปิงปองนะครับให้เราสังเกตดูตัวสาม สามตัดสองนะครับเราต้องตัดเป็นสองตัดหนึ่งนะครับนะทุกคนนะให้ทุกคนหาห้องแบบนี้ครับเราแทงห้องละห้าไม้พอนะครับถ้าเจอเข้าไพ่แบบนี้นะ แล้วให้เราพอนะครับผมนะต่อต่อวันนะครับ ต่อวันนะครับอ่ะอย่างเช่นวันนี้จานเดฟเอาทุนมาแค่สามร้อยบาทเดี๋ยวมาดูกันว่าจะทำกำไรได้เท่าไหร่นะทุกคนนะ เราเนี่ยถ้าเราเล่นเล่นพวกบาคาร่าเนี่ยเราต้องเน้นทำกำไรนะครับไม่ใช่ว่าเล่นแบบยืดเยื้อรอวันแตกเหมือนสล็อตไม่ใช่นะทุกคนนะทุกคนต้องเข้าใจให้ถูกตรงนี้ด้วยนะครับนะโอเคเราเปิดมาหกแต้มแบบนี้นะครับสวยหรือเปล่าโอ้โหเสมอมานะครับผมนะ เสมอมาแบบนี้เราควรหยุดนะครับคนที่เล่นยังเล่นไม่เก่งนะครับจานเดฟแนะนำนะครับให้หยุดพักรอดูเขาไพ่ก่อนว่าจะเป็นยังไงนะครับผมนะตอนนี้ก็ยังเป็น สามตัดสองแล้วก็ตัดหนึ่งแล้วก็ตัดสองมานะครับแล้วเป็นเสมอนะทุกคนนะ เอ่อไม้นี้นะครับเดี๋ยวจานขอดูแป๊บนึงนะทุกคนนะ ขอย้ำไปที่ player เลยแล้วกันนะครับทุกคนนะจะไม่ขอตัดไปที่ banker เลยแล้วกันนะทุกคนนะเพราะว่าอาจจะมีเข้าโครง เข้าโครงสามมานะครับผมนะอืมเข้าโครงสามมานะครับแต่ถ้าไม่ถูกไม่เป็นไรนะครับผมนะเรายังมีทุนสำรองอยู่นะครับผมนะ มาครับมาดูไม้นี้กันครับผมสวยๆหรือเปล่าเปิดเสียงแบบนี้ยังไง บอกเข้าทุกครับเอาละครับผมนะ สวยๆแจ๋วๆแบบนี้ครับผมนะสวยๆเนี่ยครับผมนะเห็นไหมครับ นี่เห็นไหมครับผมนะพูดคุยกับท่านผู้ชมเพียงแค่สามนาที เรามีกำไรแล้วตอนนี้เท่าไหร่ครับ เรามีตอนกำไรตอนนี้ หนึ่งพันสามร้อย บาทแล้วนะครับนะทุกคนนะ ตีเป็นเลขกลมๆเลยนะครับผมนะอ่าตีเป็นเลขกลมๆเลยนะครับนะ สบายๆแบบนี้ครับทุกคนครับชิวๆนะครับผมนะเล่นบาคาร่าต้อง ดู อาร์ บี อาร์ พี ด้วยนะครับผมนะวันนี้นะ ก็จะยังนะครับผมนะ ตัดไปที่ player ต่อนะครับผมเพราะว่าผมค่อนข้างมั่นใจเลยว่า อาจจะเกิดเขาไพ่มังกรตัวที่สี่ขึ้นมาได้นะครับแต่ถ้าไม่ถูกถือว่าผม คำนวณผิดนะทุกคนนะอ่าอย่าโทษจานนะครับนะอย่าโทษจานนะครับดูให้ดีนะครับเทคนิคการเล่นนะ โอเค โอเคเปิดเจ็ดดูสวยอยู่นะ เสมอมาอีกแล้วครับน้องๆครับ เสมอมาสองติดอะทุกคนคิดดูดิ เสมอมาสองติดเอาไงดีวะทุกคนนะเดี๋ยวค่อยๆกันนะครับผมนะ ค่อนข้างน่ากลัวว่ะ อืม โอกาสที่เป็น banker ก็มีนะครับผมนะโอกาสที่จะเป็น player ก็ยังสูงนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเราควรตัดสินใจไปที่ player นะครับผมนะแล้วก็ใส่ท้ายเกมไปสักห้าสิบบาทในกันนะทุกคนนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะทุกคนนะไม้นี้เนี่ย จะทำกำไรหรือว่าจะร่วงนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะ อย่าลืมนะครับลิงก์อยู่ด้านล่างนะทุกคนนะครับอย่าลืมกดติดตามไว้นะครับนะจะไม่ได้พลาดข่าวสารดีๆนะครับจากจานเดฟนะครับนะทุกคนนะครับผมนะ โอเคเราสามแต้มของมัน เรียบร้อยครับท่านผู้ชมครับเรียบร้อยครับขอเชยแป๊บนึงนะทุกคนนะ อ๋อ หาเชยนิดนึงนะครับอากาศค่อนข้างเปลี่ยนแปลงนะครับทุกคนนะครับผมนะ เห็นไหมครับผมนะ ก็รักษาสุขภาพมันด้วยนะครับผมนะ ไม่ได้ทำคลิปนานเลยเพราะว่าโดนรายงานนะครับทุกคนนะก็ต้องเข้าใจผมด้วยนะครับนะทุกคนนะโอเค ไม้นี้จานขออนุญาตเป็นสามตัดสองเลยนะครับเห็นไหมครับ มันเกิดตัวแรกขึ้นมาแล้วนะทุกคนไหมทำไมจานถึงกล้าใส่แบบ หนึ่ง เค นะครับดูให้ดีนะครับ หนึ่ง เค เจ็ดสิบสี่ บาทนะดูให้ดีนะครับผมนะว่าจะเกิดสามตัดสองหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ มา มันเปิดสามแต้มเรากี่แต้มมันห้าแต้มกันทุกคนครับว่าไง เราห้าแต้มทุกคนว่าไง โอ้บอดไป เป็นไงครับน้องๆครับผมบอกแล้วนะครับทุกคนนะ สามตัดสองมาครับทุกคนเห็นไหมครับผมนะ สวยๆครับทุกคนเห็นไหมครับถ้าเกิดสามตัดมาอย่างนี้นะครับบางคนแบบ คือเราโดนเราโดนถ้าเราโดนตัดตัดมังกรมาแล้วนะทุกคนนะหรือว่าเราโดนตัดแบบหัวมังกรมาแล้วนะครับคือมันไม่เกิดมังกรปุ๊บให้เรากลับไปเล่นเขาไพ่เดิมคือสามตัดสองตัดหนึ่งนะครับอ่า ไม้ต่อไปใส่อะไรที่จะสอนนะครับผมนะอย่างที่จะสอนเนี่ยคือสามตัดสองตัดหนึ่งใช่ไหมครับแต่ว่ามันเกิดเสมอสองหัวขึ้นมาเนี่ยให้เราตัดไปที่แดงต่อนะครับผมนะสังเกตดูดีครับ เพราะว่า player ตอนนี้เนี่ยมันตัดหัวนะครับเสมอสองนะครับแล้วก็มันตัดมาเป็นแดงหนึ่งนะครับแล้วตอนนี้เป็นสามตัดสองนะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะได้ไหม เปิดสามแต้มครับดรอมดรอมมาครับทุกคนครับกงกงเข้าได้ไหม เรียบร้อยทุกคนครับผมครับ เรียบร้อยครับทุกคนครับ กำไรแบบเน้นๆนะครับเลิกได้ครับเลิกครับ พอดีกว่านะครับนะทุกคนนะครับวันนี้นะเอากำไรแค่นี้พอนะครับผมนะทุกคนนะ สำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้นะครับทุกคนนะอย่าลืมนะครับกดติดตามลิงก์ด้านล่างด้วยนะครับผมนะช่องจานเดฟนะครับ วี สอง นะครับเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับนะทุกคนนะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม